สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีแอฟซีทั้งฝั่งไทยทั้งลาวและกัต่างประเทศเรามาเจอคนไทยอีกแล้วตอนสิมามยางเลาะแคมคลองพี่น้อเลยอยางมาจากตลาดสวรรค์ไสสิเขาไปวัดวัด,วดยังวัดตัวนี้วัดชัยภูมิุ่วัดนียย้ใหญ่ๆเลยไปเขาไปเบิึงน้ำกันเนาะแล้วก็ไปน้ำคลองอันนีน้วัด เออฮะวัดใช้ย huh. ังพุ่มอะไนี่นะวัดโอ๊ยวัดจอมแก้ววันเกลียวอันนี้ซื้อน่ะวัดจอมแก้ววิเหนียงวิเศษไส้สงบเฮ้ยคนเพี่ยนสื่อเปล่าไปอันนี้เปลี่ยนนี้วัดใหญ่เลย

ขายผาดเน่เด้อไปหายพี่น้องเบิ่งคุณได้บอกเคยมากแม่นอนวัดชานิภูพุ่ม 那你不能爱干的不能。 ย่งนักยังพูวัดหน่อยวัดช่ายภูมพมันใหญ่กว่านี่ปช่ใคนเป็นสวนลุงนุหักพี่น้องเลยโอสวนล่าอยู่พ่ทีพงยางไปหอดาวจะท้นี่กับพ่อเลยลุงนุหัก พงศ์สวรรค์มานาทุกคนครับอันนี้บอลบอลเริ่มต้นบอลเริ่มต้นทางยางนี่ยเลยลังนี่วะโอ้ อะไรเปนบอทางยางหันเริ่มเนีมไปนี่เพหอดเาะหอดห้องหมอ,มมหอเอมั็นป่เลี่ยวเลยว่บอลจอลงไปเขาจเลี่ยวเลยว่ยังยังย่างวะเกือบแล้วเพราะคนมาจอเขาจะยังชมอยู่วางปีเลี่ยวคนยังชมพวกซ้ำซานี่ขาดร้า,ายนเนาะควนควนิปลูกล <laughs> าย้ายเนาะโคกอันนี้ยูใช้กับงามนะยูมิกางามยัง่งยังสิ mà hỏi lẽ nằm khoang phiên họp ấy, yên đi đấy nhỉ, yên coi chú phun, yên yên. Khắc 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 lại. น้ำก็ขุ่นแท้ว่ะสบายดีเดี๋ยวข้องเฮียนกินเข่าหว่ะเฮ้ยว่าบบไปข้องเฮียนข้งเฮียนบบเขาวะอาจารย์บมมาเมนบโมเมนสวยโอกาสมันนั่งอยู่แค้มครองโมจัดสบายใจคู่มมาโอเคขอบใจเลย ก็จำค้องกันบัวไสเนาะยังขุ่นอยู่อ่ะมันยังหลายอยู่น้ำมุกดหารพี่น้องเลยคิดไปกินได้วันนี้ mở lọ khóng khoang mặt mất bao súc bao nói cầu ừ. <laughs> ừ. súc bao nhiêu ngày cái cầu nốt nốt hai đều bao nhiêu gần nhiêu bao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  nhiêu nốt, nhiêu bao bao nhiêu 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 นึกว่าพ่อสิเด่นอยู่ปากเซ่จากอาทิตย์หนึ่งพอเรายังเวลาแล้วเรายังหมดไลยจีไปหลายอลบอลอะไรกันน้อยไปหลา่บอลคือพอเวลายังหลายอยู่แม่เรากลับเมือใดก็เดือนหนาวันที่แปดกันยังหล่ยังสามอิตยสี่อิตย์เดียวแต่ว่าจะไปทางเหนือนะขึ้นมาหาพวกเจ้าเยอะดอกเอาหน้าสิงานขึ้นไปเลย แค่น e ้ํา้องพี่น้องเด้อสิยางแล้วจนมันสุดบ่ยางก็สิกลับมือขี่รถตุ๊กตุ๊กีตุ๊กตุ๊กมื่อ ใล้แพนทีแพนทีสวนนคเขตน้เาเฮือนเก่าไปหน่อยเฮือนสมัยสี่ห้สิปีผ่านมาคือสิบมีคนอยู่แต่ตะกละมาเงินไปเรื่อยเนาะ,ะเพือนยูหน้หาตาแตกเนาะเห็นเ,นเ,นเ,นเนปิดเปิดประตูออกมาแล้วเห็นโดน่นั้ บ่เอาเลยทนแต่ดินกวงกับพวกหลังไงเลยเนาะกับพวกหลังไงเลยดินก่วงกานนี้สี้องนอนคนเลยสามองน้ำชองสันฮะพวกไปพวกไปมันไปอย่างยู่เลยกับคล้ายมันบรลุบเด้เห็นบ่กเขาปลูกมันก็งามเลยเขาปลูกใหม่เห็นไหมดินมันแคบคอง สุดแล้วนี่บุวมโมรุบแล้วปลุกบัดแสนหนึ่งสองแสนปลายนี่ก็อีกสิบปีเมื่อหนาแต่เป็นหาหกแสนหัวจักราคามันขึ้นได้แข้มของนะฮะมันคนละดอกแม่เหรอคนละดอก<า>ค,คนละดอก แต่ว่าเรื่องงามนางงามมันคนละดอกคือพุ่นกับมีมีแต่ว่าคนละดอกที่จะวว่าขนาดนี้เจ้าเป็นดอกกี่ช้งก่ออันนี้อันอากอยนะอากอยอันนี้อากยอยอากอยสื่อเบาอากอยอันนี้ ระวังอยางอุ้ยเราอระวังแล้วนี่าอาหารอาหารอาหารพี่น้องเพื่อนเพ่เมืองฝ่าใช่ไหมเพื่อนเพ่เมืองฝ่าซึ่อาหารอาหารเ็าจะคิดผมตัวนี้มันมันเป็นทาบ้าเก่าบนี่มันเป็นทาบ้าเก่าพี่น้องเลยเขามาเห็ดหลานอาหารใส่ ร้านอาหารผู้นำมัน,นโอเคได้ว่าเขาเปิดเพลงไม่ได้แล้วเพลงไทยสมัมเพื่อนแพ่เมืองฝ่าในสือ่อโอ้มีเสียงเชียงเพลง แคมน้ <Net> ําคลองพี่น้องเอ้ยพอมานั่งอยู่มันอากาศร้อนบ้านเฮานี่นั่งเย็นให้มันให้มันคล้องเนาะเออมันไปมนคงเนาะ้มันกกยังเนาะกกนเป็ด่กนเป็ดงามด้

วัดใหญ่เ,เ,เออบุญโชคลาอก็ไม่จ่วัดนี่เลยเฮ็ดนะไม้ยางเล่เข้มค้อ,มอ,มอ,งองพี่น้องเลยเ <c oughs> ย็นดีอยู่ได้ลมว,วิวิอยู่แต่พี่น,นองอยู่เทิงผุนห่อนมาอยู่นี่มันมีลมเนี่ยโอเคได้ อยู่นี่ก็อยู่กับแถวเนี่ยแถววัดชายพระพุพี่น้องกับวันวันยังก็พญานาคพนเ็ญามัยนี่แหละพญานาคเข็ยนไม่ใกล้ๆจะหนีไปกับเสวางร้อยเมตรมันพญานาคไฟหยางเด็ดกาเบิ่งน้ำกันเนาะส้มน้ำกันก็เดี๋ยวก็เฮ็นโอเคเลยาแต่ว่าสวรรค์นี่มันชุนหลายคนอยู่อยู่บนนอกบนหน้าพี่น้อง คนในเมืองนั้นหมดหลายตาวคนมันมุมีปไปไ้วแคมของสาม,มารถกันขึ้นแล้วว่ามีตอนมีงานมีงานมียังอ,อันนเรี้ววัดตอนนั้นวัดชญยผูมิ่งกี่เห็นนํำคลองมันแมนบ่ได้แถวนีินะเพิ่นหอดถนนขนได้อเ,เออเขาชมออกมาหมดกันหลายถามว่าบุญโชพื่อตะกี่แคมถนนหน่ะเลยเนาม มีเกาะนี้ที่นี่ตะกีพใหญพใญายบัวหวมีเกาะนะฮะกับมีบอกเลยว่ามีมาจตะกีเพร้นเป็นมงดาเดยมาเบิ่งงนพญายนาคักพนาคนี่มหกสิบ 60 70เมตรพอรวมเด้อหยังหนักรวมบ่แล้วก็สิกลัวเด60เมตรเนาะทําไรทั้งโข่งทั้งหยังแส้ทําบ่ไหโขง่งยังไหลหยังก <laughs> ็ จะว่างหาสิเมตรอะไรข้อห้มีสุขภาพพละมาพละมาไม่สมบูรณ์แข็งแห้งอายุมันเยืน อ oh, ไม่ทุ่ร้สารไม่ชุ่ร้สารได้เลไม่ตูน้นะว่าก้อนละพันมาที่นายนะว่าสี่ก้อนห้าพันมะเอ้าก้อนละพันมันก็ห้าก้อนห้าพันแล้วก็มาเออส่อนบอลมาสั่งถออ๋เานีอสายเข้าไปอันนี้อนนบอลเขาเหตุอะไรเออแม่กลางคืนนี่ฮะกลางคืนนี่คนเต็มเลยนี่ก็จะเ็นม, <Yeah. S 2> มาเพราะมือไรมาเข้ามาเต็ม tham, họ, họ sẽ mở bờ muối, họ đang mở, họ trong muối bây giờ, không, mấy con hoa của, cây cây đấy, nó cũng mở, xin nhang bay bò, hả, xin nhang bay trên suốt bò. สิปิดคลิปเลยนะี่ยนะมันมันดนเลยนะ <c oughs> บอลหน,นีบอลเขาเจาะเห็ดตลาดกลางคืนพี่น้องไปตามเบิง้งมีแต่โตเจต่างเขาเจาะเห็ดทุงมือบอ่เหมือนแรงสิมาเบิง้งเนาะมาจ่อเบิง้งสงสัยเห็ดทุงมือบ่จ้ะหาให้เบิ้งน้ำคลองเบิ้งมุกตาหารเจ๋ง สิปิดคลิปประมาณนั้นแหละพี่นอ้องเอ้ยภามาเบิ่งน้ำคลองสวรรค์เขตบ้าน,นาบ้านเกิดพญาไผ่ได้บ้านเกิดนี่โมเมนต์เมื่องนอนได้มันหนีไปไปนอนบนอื่นเลยเดี๋ยวนี้นะอาฝากส่องเนี่ยเดอ้อก,กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พญาไผ่ subscribe ให้เนี่ยสิพาไปเทีเ่ยวร่ายบอลร่ายทีได้มากสุดน,นี่นะโอเค โชคดี bye <c oughs> เพื่อนทุกคนเด้อบายบายฮะแอกแบบแอกแบบธรรมดาแกอกแลนบวคือเขามุเข้ามุมเวนอันอยู่ก้นอยู่สวรรค์นี่ยู่อยู่ในเมืองบอกเขว่าอยู่บนนอกบนหน้าอยู่ในเมืองลักเจ็ดลักแปดโอ้ลักเจ็ดลักแปบบดแบบซื้อยังซื้อก๋ฮัลโห หลานสาวกี้ขอบใจเด้อบอลน,นี่บอลขาเจ้าเอ็กซ์เซอร์ไซส์พี่น้องไ,ไม่ใชไม่ใช่เครื่องเอ็กซ์เซอร์ไซส์บอลเล็กหน่อยลินเนาะบอลเล็กหน่อยลินเนะตัวน,วนี้ต่อไปก็เป็นบอลเอ็กซ์เซอร์ไซส์บอลช่วงเฮือกขคนเต็มอยู่หลายแถวนี่พี่น้องเงินพันบอลสงสัยเบลดิงตัวนั้นมันเป็นบอลนน พวบจะง่ายผนตีบอกมาหนังโอเคได้สวนรคเขตตะก,กี้ฮะวันพญ่าไพา่หนังเนี่ยมันเป็นน้ำคลองเนะที่น่องเป็นน้ำผลได้มันน้ำคลองมันหอดผนไดหอดถนนถนนอยู่แล้วเขาเขาทมดินลงมาเป็นลอยเมตรบางบอนก็ลอยกว่าเมตร ขบุนชงเครื่องจะกี้มันคงมีห้องน้ำพี่น้องเลยทรมานทรมานไอวัอนเอ็กซ์เซอร์ไซส์ล้วก็มีมินม,ม,มเนแนวหลินไลยอยู่โอเค